สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมขั้นตอนการทำดินเอาปลูกต้นไม้กันเนาะ สวัสดีนะคะพี่กบ
สวัสดีครับ
อันนี้อะไรเอ่ย
เอ่อเตรียมทำดินปลูกต้นไม้นี่ใบตรงนี้ครับ คือเศษใบไม้กิ่งไม้ที่เรา หมักหมักไว้เอ่อกองกองไว้ครับ เก็บกองไว้ตรงนี้ประมาณหนึ่งปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้สังเกตเพื่อนๆสังเกตดูว่า มันมีใบไม้ยุ่ยครับอ่าพวกเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ย มันได้ได้เรื่องนี้นะ แล้วเราเก็บทิ้งไว้กองแบบนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่กองไว้ แล้วเราก็วันไหนเราอยากจะ เอามาใช้ประโยชน์เนี่ย เราก็เอาที่มัน เอ่อใบไม้ที่เศษใบไม้ที่มันผุเนี่ยเน่าๆแบบนี้ครับ เราก็มา มาโกยโกยนะฮะเนี่ยโกยแบบนี้
โอ้ผุจริงๆเลย
มันมันผุแล้วมันเป็นดินนะ
<laughs> เป็นปุ๋ยด้วยเนาะ
เป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยเนี่ย
หมายถึงว่า
โอ้เนี่ยไส้เดือน
กิ่งไม้ใบไม้นะคะ เราห้ามเผา
ใช่
ให้เรากองไว้
กองไว้
แล้วก็
นะ
นานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีใช่ไหมคะ
อ๋อยิ่งดีฮะดีมากเลยครับ
โอ้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะ
ทีนี้เราก็เอามาใช้ตอนนี้เราไม่ต้องซื้อนะฮะคือไม่ต้องซื้อเลยแต่วันนี้พี่กบก็ซื้อตัวนี้มาอันนี้ขุยมะพร้าว
อันนี้ อ๋อปุ๋ยมะพร้าว
อืม อันนี้อันนี้คือมะพร้าวสับเนาะอย่าใช้คำว่าขุยเลย ส่วนขุยมะพร้าวอยู่ทางนี้เนี่ย เอ๋อไหนอันนี้มะพร้าวสับ
อ๋อ <laughs>
นี่นี่นี่ซื้อมาแบบนี้มะพร้าวสับ
โอ้โหถุงใหญ่มาก
นี่มะพร้าวสับเป็นแบบนี้ก็เก็บไว้ใช้ใช้ได้แล้วก็
ค่ะ
ตัวนี้คือขุยมะพร้าว เนี่ยฮะซื้อเข้ามานำมาผสม
ผสม
ผสมเนี่ย
ระวังมันจะเข้าตานะ
โยนโยนเข้าไป ก็พอสมควรเนาะกับกับวัสดุที่เรามีก็คือ เอ่อเรามีเรื่องของ ใบไม้พวกเศษดินเศษอะไรเงี้ย เนี่ยเรา เนี่ยเราก็
ดินดินสวยมากเลยนะคะ
เออเนี่ย นี่ครับ
โอ้โอ้
เนี่ยเนี่ยมันเน่าแล้วเนี่ย ใบไม้มันมันยุ่ยแล้วอะครับ แล้วเราเอามาผสมเพื่อ คือถ้าเรามีที่นะเราไม่ต้องไปซื้อหรอก <laughs> อะไรที่ซื้อก็ซื้อแต่ว่าบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ ตอนนี้เราจะปลูกบอนกัน ก็เอาดินเนี้ย มาผสม เพื่อปลูกบอนกัน เนี่ยฮะเราก็คลุกไปเรื่อยๆ เราก็ได้ดินแล้วเนี่ย เนี่ยดินปลูกต้นไม้ครับไม่ต้องซื้อ เออ เอาแค่ขุยมะพร้าว กับกาบมะพร้าวสับเท่านั้นเอง ส่วนดินมันดีอยู่แล้ว เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกนิดหน่อย อืม อืม เดี๋ยวค่อยรดน้ำนะครับ เราก็รดน้ำเนาะ รดน้ำให้ มันชุ่ม อืม แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง วันนี้ได้ดินหลายกระถางเลยนะ เนี่ย นี่ครับ จริงๆบอนพวกอะไรเงี้ยมันไม่ได้ อ่า ถ้าจะเราจะปลูกให้เอาให้ขยายพันธุ์นะครับ เราใช้ธรรมชาติเลยครับ อ่าผมเองก็ต้องการปลูกขยายพันธุ์นะ ขยายพันธุ์นะฮะผสมผสานกับไม้ป่าที่เราปลูกไม้ป่าเนี่ย อ่าคู่กันไป เพราะเรามีเศษกิ่งไม้ที่หมักทับถมแบบนี้หมักทิ้งไว้กองไว้ เผาก็ได้ไม่เป็นไรเผาไม่เผาไม่เป็นไรครับ ถ้าเผามันก็เป็นขี้เถ้าไป แต่ถ้าไม่เผามันก็เป็นแบบเนี้ย อืม
ทำดินเสร็จแล้วก็ไปหาต้นไม้หาบอน
อ๋อ อ่ะโอเค
<laughs> นี่ใช่ไหมคะที่เราจะปลูกเขา
อันนี้อันนี้คือเราแยกมาจากต้นต้นแม่อันนี้คือแบ็กเมจิกนะ อ่าเดี๋ยวผมขอขยับนิดนิดหนึ่ง
อ่ะเอาออกมาก่อนเนาะโอ้โห
อืม เดี๋ยวเราเราจะ มาตรงนี้ นะครับ คือตรงนี้ที่ปลูกแม่พันธุ์แบ็กเมจิกไว้ แล้วเราเห็นไหลขึ้นมาเยอะนะ ก็ประมาณนี้เราก็ตัดได้แล้วครับอืมประมาณนี้เราตัดเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะ
มีสองต้นไหมคะ
มีมีอยู่สามต้นนะครับ
อ๋อจะเอาสามต้นไป
วันนี้เอาสามต้นเลยนะฮะ ส่วนที่ ตัดไปแล้วอยู่ต้นโตมากเลยครับแต่จริงๆแล้วไม่ต้องโตมากแล้วแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว นี่เราตัดเลยนะ มือ มือโกยเข้าไป นี่ครับ
<laughs> อ๋อได้หน่อยโอ้โห
มีราก เนี่ยแบ็กเมจิกนะฮะ
อืม
อ่าไม่แล้วเขาก็มีรากขนาดนี้แล้วครับรอดหมดแล้ว
อื ม
นี่ครับ
ขออนุญาตไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ
อืม เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเขาก็เกิดมาให้เราได้สอง
นี่นะครับ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวมีอีกนะครับมีอีก
มีอีกเหรอคะ สามต้น
สามสามกิ่งมาเนี้ย
โอ้ต้นนั้นก็สวยนะน่ารัก
อืม
สดๆเลยนะคะ ของจริง
นี่ฮะมีรากแล้ว
เช
อ่ะวันนี้ก็
มีสามต้น โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูตอน
สามต้น ยังมีที่ยังไม่ตัดเนี่ยมีไหลขึ้นมาอีกมาอีกนะฮะมีไหลขึ้นมาอีก
อันนี้ยังเล็ก เล็กอยู่ ค่ะ
เนี่ยก็อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปลงกระถาง
ไป ไปลงกระถางกัน
วันนี้เตรียมตัวเนาะอ่ามาปลูกตรงนี้ อ่ามาเอาดิน อืม อืม
อย่าเพิ่งใส่เต็ม
ครับ
เพราะว่าเราต้องเอา ลง สามต้น
เนี่ยดินดินดีมากครับเนี่ย
มันแฉะพอดีเลย มีขุยมะพร้าวด้วย
อืม ขุยมะพร้าวมีนะ ตรงไหนเป็นแสนๆนั่นก็เอาออกบ้าง เนี่ยฮะขุยมะพร้าวใส่เข้าไป
ถ้าหากใครมีพื้นที่น้อยๆเนาะก็ไม่มีงบอ่ะ
อืม
เอาดิน
นี่
หรือใบไม้เก่าๆมากองไว้ ได้เลย ก็ทำเป็นที่ปลูกบอนได้ โอ้โห รากเขายาวมากเลย
อืม เนี่ยเราเอาดินใส่เข้าไป แบ็กเมจิก
อันนี้ลูกอ่อนๆเลยเนาะ
อืม เดี๋ยวเราเลี้ยงไว้ก่อน
อ่า ตั้งไว้ก่อนแล้วก็เอา รอเอาขุยมะพร้าวครอบหน้า
อืม
คนปลูกนี่ก็ต้องมีใจรักด้วยนะ
ใช่
รักต้นไม้
ต้องใส่ใจเขาอะ
รักธรรมชาติด้วยนะคะ
อืม
ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาปลูก ไม่ได้รักเขาเนี่ย
ครับ
เขาก็ไม่โตหรอก
ต้นไม้ไม่โต
เราต้องมีความรักให้เขาด้วย
อืม เนี่ยง่ายๆอะไม่ไม่ยาก นี่
นี่ไง ได้สองต้นนะ
นะ อืม
ว่าต้นนี้กำลังมี มี
อืม
มีอะไร มีใบขึ้นอีกเนาะ โอ้โห
อืม นะฮะ
ปลูกง่ายติดง่าย โตเร็ว
อืม อันนี้แบ็กเมจิก เอ่อ น่าจะเป็นพันกาย กลาย ใบกาย เอ่อ มันจะไม่ค่อยดำมากนะฮะ แต่ว่ามันก็สวยอีกแบบหนึ่ง มันมีลายครับ
ขอดูใกล้ๆหน่อย
อืม นี่ลูกมัน
นี่พันธุ์ของเขาเลยเนาะ จากแม่เขาเมื่อกี้เนี่ย
อืม จากต้นแม่เมื่อกี้
สวยมากเลยนะ ถ้าเขาโตขึ้นมาเนี่ย หื
อืม
อ
อืม
ดูลายให้ดูลาย โอเค
อืม
ไปตั้งไว้ แล้วก็เอา เอามะพร้าวอ่ะใส่หน้านิดนึงค่ะ เพื่อความสวย
อืม อ่าอันนี้เอามาเรียงไว้
<laughs> มาเรียงไว้กัน
นี่ลูกเขา อ่า ก็ยังมีหน่ออีกหลายหน่อเห็นไหม อ่า แบ็กเมจิกต้นนี้ให้หน่อดกมาก
หลังจากที่สามต้นเมื่อกี้เนี่ยนะคะ นี่นะคะ
ครับ
เอามาใกล้ๆ
นี่สามต้น
คุณแม่เขา นี่นะคะ สามต้นนี้นะคะ วันนี้ <laughs> ก็ ยังไงก็นะคะ เป็นคลิปที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับคลิปที่ว่าเอาดินมาปลูกบอนปลูกดอกไม้ต่างๆนะคะ วันนี้ก็ขอ อนุญาต ทำคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาทำเพิ่มเติมให้เอฟ ท่านผู้ชมอีกเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะพี่กบ
ครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆที่ติดตามนะครับว่าวันนี้เรา ปลูกไม้ผสมผสานแล้วเราก็ปรับรูปแบบการปลูกไม้เนี่ยให้เหมาะสมอย่างในไร่นี้ก็จะมีพวกบอนพวกอะไรต่างๆนะแล้วก็ไม้อื่นที่มีประโยชน์นะที่นี่จะ ปลูกแซมด้วยไม้นะสวยงามเพิ่มไปนะฮะไปเรื่อยๆครับสำหรับใครที่ ชอบบรรยากาศนะครับแบบแนวนี้นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ